ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง Dark Room นะครับ วันนี้ก็เป็นการรีวิวชุด เล็กๆน้อยๆนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ นั่นก็คือคลิป นั่นก็คือชุดข้ามมิติชุดนี้นะครับผมซึ่ง จริงๆชุดนี้มันก็นานแล้วเลยนะครับ แล้วก็ทาง GM เขาก็นำกลับมารื้อฟื้นใหม่นะครับ ให้เปิดสุ่มกล่องหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็ชุดก็จะไปประมาณตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหมวกคลุมมาในตัวเลยนะครับ พร้อมกับรองเท้ามันเป็นชุดทั้งชุดทั้งเซตนะฮะ ก็ชุดนี้ ที่มันมีความสามารถพิเศษของชุดก็คือมันจะมีท่า ตีลังกานะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ มันคือท่าตีลังกาที่แถมมากับชุดเลยนะครับ ก็คือ ความพิเศษของชุดนี้นั่นเอง หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ เป็นชุดที่ เหมาะกับการ เหมาะกับด่าน หิมะนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีขาวนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าจะไปเล่นด่านอื่นมันก็ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะสีขาวอาจจะเห็นชัดนะครับ เวลาไปที่แบบเป็นทุ่งหญ้าอะไรนี่มันจะมองเห็นชัดนะครับ ไม่แนะนำนะฮะซึ่งชุดนี้ผมได้นานแล้วนะครับ ก็เลยเห็นมันกลับมา refund มาใหม่เฮ้ย refund มารื้อฟื้นมาใหม่นะครับ ก็เลยนำมารีวิวนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม